อ้าปากค้าง
เป็นไหมทุกคนเป็นเหมือนอุ้มไหมคะ ว่าถึงเวลาจริงๆค่ะแก้มขอขอบคุณทุกคนแต่พอเวลาเราแบบว้าว
เออ
ต้องเป็นนางจริงๆแบบนี้
เป็นคนที่มีพลังเยอะมากจริง
และ
มากจริงๆ
มากจริงๆนะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรามากันเป็นคู่
ครับ
เป็นคู่อ่ะมากันเป็นคู่ซูเปอร์สตาร์รุ่นพี่กับซูเปอร์สตาร์รุ่นน้องเพราะฉะนั้นนะคะโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตู่ณัฐธิดาอีกครั้งหนึงค่ะ
ครับ ดัง
พี่ตู่คะ
พี่ตู่มาแล้ว
พี่ตู่ณัฐธิดาค่ะ
เอาปรบมือดังๆเลย
สวัสดีครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องรัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เขาบอกว่าวันนี้
วันนี้ เรามาในธีม Pass the Smile Forward นะครับคืออยากบอกว่า
ใช่
เป็นการส่งต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
จริงๆ
เรื่องของเสียงเนี่ยลิไม่สงสัยเลยว่าส่งต่อกันได้
ค่ะ
แต่เรื่องความขาวและหุ่นเนี่ยนะฮะ
อะไรนะลูก
คือเรื่องเสียงเนี่ยพี่ตู่ส่งให้พี่แก้มเต็มๆแต่เรื่องความขาวและหุ่นเนี่ยพี่ตู่ไม่ส่งให้พี่แก้มบ้างเลยนะครับ
อ๋อจะว่าไง
โธ
อ้าวนี่
ลิเดสตา
ครับ
กล้าพูดนะคะ
แล้วมองต่ำด้วยไงตอนบอกโชว์ลิสดาแก้มมองต่ำสุดเลย
โอ้โห
ยังไม่ได้พูดว่าน้องเตี้ยเลยพี่พูดอะไรอ่ะ
เอาเหรอ ความหมายพี่ก็สื่อแบบนั้นเหรอ
ไม่ได้พูดเลยอ่ะ
มามีไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้
Sorry
แต่ว่าต้องขอโทษแทนพี่ๆทีมงานนิดนึงนะครับ
คุยเรื่องอะไรกัน
ทำไมคะ
วันนี้เรื่องของการจัดไฟอาจจะลำบากนิดนึงนะครับฝั่งหนึ่งขาวประดุจดังนางฟ้า
ค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแยกไม่ออกว่าไหนคนหรือฉากหลังนะฮะ
อ๋อ ฉากหลังที่มันมีสีชมพูอะนะคะ ใช่แล้วจ้ะลิศ
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นสีชมพูก็แล้วแต่ก็โอเค
ไม่แต่แบบนี้นะเราว่าเราคงต้องยอ
นะ ครับ นะ
มพี่ตู่ณัฐธิดาตั้งแต่ท่าโพสของคุณพี่เขา
ใช่ จริงๆค่ะ
คุณพี่ต้องสอนวิชาความรู้ให้นิดนึงคะ
พี่ตู่
อ้าวนี่ตกลงมาเรื่องเข้าคอร์สเรื่องความงามผิวพรรณใช่ไหมลูกมันมีจะ
เขาโพสครับ
จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สมาชิก
บอกให้อย่างนี้เลยนะตื่นเช้าขึ้นมานะขมิ้นเนี่ยนะลูกนะขัดทั้งตัวนะคะ
โอ้โห มามี
เสร็จจากขมิ้นเสร็จปุ๊บมะนาวนะจ๊ะตามด้วยมะนาวนะจ๊ะที่ไหนที่ดำที่สุดมะนาวจะกัดและหายเลยลูกแล้วถ้ามะนาวกับไอ้ขมิ้นไม่ได้นะให้เอามะกรูดลูกเข้าไปอีกมันจะยิ่งทำให้ขาวขาวอันนี้ขาวแบบนานแต่จะแสบเล็กน้อยต้องทนเวลาร้องอาจจะยิ้มยากนั่งยาก
หนูว่า
คือฮะ
มันคงแสบเยอะมากเพราะว่าทั้งตัวเลยไม่มีช่วงขาวในตัว
ใช่
และที่แย่คือช่วงนี้มะนาวแพงด้วยค่ะพี่ตู่
เลยอะค่ะ
ต้องยอมนะเพื่อความดำจะได้สว่าง
ต้องยอมใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
บางทีมันต้องยอมลูกอ่ะนี่หมายถึงตัวหมามีทำเองไม่เกี่ยวอะไรเลย
มามี
อ๋อ
หมามีจะถ่ายทอดให้จากรุ่นพี่สู่
นี่ไง
เป็นสิ่งที่ดีมากจริงครับแต่ตามจริงควรจะถ่ายทอดตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าตลอด4
น้อง ใช่
ปีที่พี่แก้มเข้าวงการมาเนี่ย ดำยังไงก็ดำอย่างนั้นนะ
ถ้าไม่ดำอย่างนี้แล้วทุกคนจะเชียร์เหรอคะ
อันนี้ของเข้าข้าง
ถ้ามาถึงก็
พูดถึงเรื่องมาพูดถึงเรื่องของความสุขดีกว่า
ฮะ
ถูกค่ะ
เพราะว่าพอ
เรา
เราพยายามจะคุยเรื่องความสุขค่ะพี่ตู่
โอเคเราเลิกทะเลาะกันเราเลิกทะเลาะกัน
แต่พอถึงเวลาแล้วพยายามมันออกความทุกข์อยู่ตลอดเลยค่ะพี่ตู่เป็นความทุกข์ในใจ
ไม่ค่ะ
ฮะ
ตรงนี้พี่เข้าใจแก้มน้อง
เราไปขัดด้วยกันเถอะ
ซื้อมะนาวเผื่อพี่ด้วย พูดถึงกิจกรรมวันนี้นะคะในเรื่องของการมา
เออ ครับ
ครับ
มอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับแฟนๆเนี่ย
ค่ะ
การมาครั้งนี้ของพี่ตู่คือครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกค่ะของเมืองไทยสมายคลับเลยนะคะซึ่งจัดเป็นครั้งที่5แล้วใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ
ใช่
ครั้งนี้
ใช่
ครับ
อ่ะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
พี่คิดว่าครั้งที่6 7 8คงไม่พลาดพี่ตู่แน่นอนมีแน่นอน
เย้
เยี่ย
มีแน่นอน
แฟนๆก็ให้การต้อนรับใช่ไหมคะ
ครั้งที่6 7 8ไม่พลาดพี่ตู่นะครับแต่ครั้งที่6 7 8เนี่ยไม่รู้จะเรียนมีฤทธิ์หรือเปล่า
มีน้องต้องไปเรียนต่อใช่ไหมคะ
ต้องไปเรียนต่อครับเรียน
บินแล้วกลับมา
บินกลับมานะครับถ้ามาได้จะมาแน่นอนครับ
มาครั้งที่ 10มาครั้งที่10
คือ เอา อีก
ให้
5 ปีเลยนะ
ปี ได้
อ๋อโอเค
ไปเรียนพี่แก้มแต่พี่แก้มไม่ได้มาครั้งแรก
ได้
ใช่ค่ะ
พี่แก้มมาหลายครั้งแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
มาหลายครั้งแล้วดีใจค่ะที่พี่ๆให้โอกาสได้มาเจอกับทุกคนอยู่เพราะว่าทุกครั้งที่ได้มาก็ได้รับความอบอุ่นอย่างนี้ตลอดนะคะแล้วก็จะมีเด็กคนคนหนึ่งนะคะก็จะคอย ไม่ เล่นหัวพี่มากจริงๆนะคะ
พี่แก้ม
อ๋อล่างเวทีก็เป็นใช่ไหมโอเคพูดผิดไม่ใช่แค่บนเวทีซึ่งรักน้องมากจริงๆ
ฤทธิ์รักและเป็นห่วงพี่แก้มทุกอย่างเราส่งให้กัน
โถ
ไม่ใช่แค่ฮะ
ลิศต้องส่งให้พี่ขาวตั้งแต่แรกแล้วลูก
อ๋อเดี๋ยวโอ้นี่ก็เราก็พยายามจะมอบความสุขให้พี่ตู่ณัฐธิดาแล้วทะเลาะกันแบบต่อหน้าผู้ใหญ่เลยไงจุดนี้
ครับ ครับโอ้ต้องขอโทษพี่ตู่ด้วยนะครับขอโทษพี่ตู่ครับ
ไม่ต้องทะเลาะขอโทษใช่
ผู้ใหญ่ก็ทำตัวไม่ถูกเลย
ผู้ใหญ่ก็แบบ
จะร่วมด้วยก็ยังไง จะขัดขวางก็ดูเหมือนแบบว่า ดูเยอะนะเหมือนยังไม่
ค่ะ
ครับ
เยอะเดี๋ยวคุยกันต่อ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตู่โอเคตั้งแต่ขัดมะนาวแล้วครับตรงนั้นโอเคแล้ว
มะกรูดด้วย
ครับดอกเดียวลิ้นก็โอเคแล้วครับ
แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องรู้สึกดีใจแทนทุกๆคนเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมานั่งฟังเพลงของพี่
ต้องบอกว่า คือต้องบอกว่า คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่พิเศษจริงๆสำหรับไทยสมายคลับนะคะเพราะ
ๆค่ะ
ครับ
ว่าเป็นอะไรที่ สะดวกสบายง่าย
ใช่
ใช่
พี่นี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอยากไปเที่ยวนะ
ค่ะ
ครับ
อยากไปอยากไปอยากไปแต่พอมีเวลาแค่2 วันก็เอาตายแล้วจัดโปรแกรมจะไปที่ไหนออกยังไงเนี่ยก็ต้องจอง
ไม่รู้จะ
ไม่มี
ตั๋วยังไง
วางแผนยังไง
เวลา
ถูกกว่าจะแบบหาโน่นหานี่หานั่นก็พอดีกัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทัน
แก้มก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ของแก้มก็แบบไม่ค่อยมีเวลาไปดูหนังไปเช็ครอบหนังเองไม่มีเวลาเลยแบบเราอยากจะดูแต่ก็ไม่ได้ดูทุกทีเลยเพราะว่า
งานเยอะ ค่ะ ลา
เราใช่
ไม่มีเวลาด้วย
ทำงานเราไม่มีเวลาเช็คเลย
แต่ไม่ต้องห่วงครับในฐานะพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตนี้นะครับนี่มีหนึ่งบริการมานำเสนอ
ครับ
ค่ะ
เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวเลยนะครับชื่อว่าเมืองไทยสมายสเควตรี
ฮะ
พูดต่อหน้าพี่ตู่ณัฐธิดาขอให้ชัดๆอีกทีนึงค่ะ
มีแบบพี่ตู่อยู่ด้วยไม่กล้าพูดเลยเมืองไทยสมายสเควตรี
ไอ้คำแรกรู้ว่า smile แปลว่ายิ้ม
Smile yes
คำหลังอะไร tree คะ
Secretary
เขาร่วมคำ
ค่ะ
ใช่
แต่คือความ
มันเป็นสำเนียงแบบ
ร่วมคำความหมายก็คือแปลว่า
เลขา
เลขา
เหมือนมีเลขาอย่างนี้
เลขายิ้มได้
เลขายิ้มได้
ครับ
ก็คือยังไงมาทำอะไรให้
อ๋อคือเหมือนกับว่า
เลขา คือ
เขายังถกเถียงสำเนียงกันยังไม่เสร็จฝั่งนู้นมันเป็นสำเนียง
ต่อ
งั้นพี่จะขาย
แบบอเมริกัน
พี่จะโฆษณาขายสินค้า
ได้
ครับ
ก่อน
ค่ะ
ตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ
ว่าไงก็คือเป็นทำอะไรบ้างคะคือช่วยจองตั๋วให้พี่สมมติพี่อยากจะไป
ต้องบอกว่าทำได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วหนังอยากไปเที่ยวนู่นอยากไปเที่ยวนี่ไม่มีข้อมูลอะไรโทรไปถามได้หมดเลย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่น พี่อุ้ม อยากทำกับข้าวให้แฟนกิน
เออใช่แต่ว่าทำยังไงดีอะทำไม่เป็นอยากจะทำพะโล้แต่แบบทำไม่เป็นอะ
เขาหาได้หมดเลยสูตรเสิร์ชมีอะไรบ้างซื้ออะไรต้องใช้อะไรเขาช่วยพี่อุ้มได้หมดทุกอย่าง
วุ่นวายกับชีวิตเราได้หมดเลย
ใช่ช่วยไม่ได้อย่างเดียว
เรื่อง
ช่วยหาแฟนให้พี่อุ้มช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ซีเพราะจุดนี้พี่มาหาในงานนี้เอา ผ่านมันไปประเด็นนั้นนะคะจริงๆแล้วคือที่พี่อยากจะบอกก็คือว่ายังมี Smile Secretary
ใช่
ที่จะเป็นตัวช่วยให้กับพี่ทั้งสองได้กรณีที่เกิดงานยุ่งไม่มีเวลาเช็คตั๋วรอบหนังหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่โทร
ค่ะ
โทรเลย
ไปถามได้
ยอด
1766กด 5ครับหรือว่า
ค่ะ
1766 กด5นะคะ
สุดยอด
027939333ครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ มีตัวช่วยขนาดนี้แล้วไม่ต้องกังวลแล้วนะคะพี่ตู่พี่แก้ม
ค่ะ
เป็นอะไรที่พิเศษจริงๆยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
จริงค่ะ
ถ้าไม่รู้ว่ามะนาวมะกรูดเอ่ยน้ำผึ้งเอ่ยซื้อที่ไหนโทรถามได้
โทรไปถาม Smile Secretary ได้นะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าขัดยังไงโทรถามก็ได้
ค่ะแล้วตอนนี้เราได้
นะฮะ
ค่ะ
สูตรแล้วนะคะเดี๋ยววิธีการขัดว่ามันจะต้องเริ่มจากส่วนไหนยังไงเดี๋ยวจะให้คุณพี่ทั้งสองไปตกลงกันข้างล่าง
ครับ
ได้ค่ะ
จุดนี้นะคะเราทั้งสองขอขอบคุณทั้งคู่มากนะคะที่มามอบความสุขให้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณด้วยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จบ